สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ผัดตะไคร้กันครับ เป็นเมนูง่ายๆ ลงทุนซื้อไก่ 50 บาท เก็บพริกตะไคร้ใบมะกรูดหลังบ้านก็ได้กินของอร่อยแล้วครับสะโพกไก่เนื้อนุ่มๆ ตะไคร้หอมๆ เผ็ดร้อนด้วยพริกสดและพริกไทย อร่อยอีกแล้วครับ ตอนนี้ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมี เนื้อไก่ครับ วันนี้ใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ ผมเอาหนังออกแล้วก็เลาะกระดูกออกนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เป็นส่วนอื่นก็เป็นน่องติดสะโพกหรือว่าส่วนไหนก็ตามถนัดเลยครับ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นส่วนน่องสะโพกนี่มันจะมีความนุ่มนะครับ ตะไคร้ซอยครับ กระเทียม พริกสด ใบมะกรูดครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยขาวครับ เรามาเริ่มที่ตำเครื่องกันก่อนเลยนะครับ พริกไทยขาวครับ ตามด้วยพริกสดครับ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับ แค่หยาบๆ กระเทียมครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะ ใส่แค่นิดเดียว ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้ครับ ผัดให้พริกฉุนกระเทียมหอม ก็ตามด้วยเนื้อไก่เลยครับ ผัดให้ไก่เซ็ตตัวนะครับ พอไก่เราเซ็ตตัวดีแล้วก็ให้เราเติม น้ำล้างครกลงไปเลยครับ พอน้ำเดือดเราก็จะปรุงเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวเลยครับ น้ำปลาครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลครับ เราก็จะเคี่ยวไปจนไก่เราสุกนะครับสุกนุ่มเป็นที่ พอใจของเรานะครับ ประมาณไหนก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ให้นิ่มประมาณไหน ขั้นตอนนี้ก็ชิมรสไปพร้อมเลยนะครับให้ได้รสที่ต้องการเลย พอเราเคี่ยวมาจนไก่เราสุกดีแล้วนะครับ ก็ใส่ใบมะกรูดครับ ก็ผัดให้ใบมะกรูดมัน โดนความร้อนทั่วถึงนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพระเอกเลยครับตะไคร้ครับ มากน้อยตามชอบเลยนะครับ กลิ่นหอมตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้แล้วไม่ต้องผัดนานแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ไก่ผัดตะไคร้ครับหอมๆครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อยแม่มึงกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อครัวมื้อนี้สรรสร้างเมนูอิหยัง
วันนี้ไก่ผัดตะไคร้ครับ
ไก่ผัดตะไคร้ หอมหอมกลิ่นตะไคร้โชยมาเลย
ไก่ผัดตะไคร้ ส่วนสะโพกเลาะหนังเรียบร้อยเลาะกระดูกเรียบร้อย
โอ้ ปฏิเถอะ บ่ต้องมีกระดูก
ง่ายอีกแล้ว
ง่ายอีกแล้วกินง่าย
ก็ซดน้ำโก๊กๆด้วยต้มยำปลากับตะเพียน
ว้าวมา
น้ำใส
เดี๋ยวมันต้องผ่านการชิม เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ต้องผ่าน นักชิม
ผ่านนักชิมก่อน confirm มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อไก่ผัดตะไคร้ค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ ไก่ผัดตะไคร้นุ่มๆครับ
ไก่ผัดตะไคร้นุ่มๆลองชิมดูก่อน
หอมตะไคร้ นะนุ่มสม คำล่ำลือไหม
ไก่นุ่มมาก
อืม
ออกเผ็ดนิดนึงตะไคร้อ่อนๆ
อืม โอ้โห
กลมกล่อมมาก
อืม
อร่อย
อร่อย
เมนูนี้
ป้าลาว
มันแบบว่า อำลำเลย
อืมอืม
บรรยายได้คำเดียว แซ่บดี
หอมตะไคร้ เมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อย
เนื้อไก่นุ่มๆออกเผ็ดนิดๆกินกับข้าวซาวกับข้าวนี่อร่อยมากเลย
อืมใช่ ข้าวร้อนๆนี่
ใช่
สุดยอดเลย
ไก่ก็นุ่มมากแล้วที่สำคัญ
ใช่
บ่มีกระดูกค่ะ
อืม กินง่ายทานสะดวก
โอ้มาได้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ โอ้เดี๋ยวก็ได้อัน
ทางโล่งอีกแล้ววันนี้
อ้อยเดี๋ยวให้พ่อครัวชิมก่อนว่า จะเหมือนเราว่าไหม
เรากระดูกมาเรียบร้อยไม่เอาหนังครับไม่เอามัน เลาะมันออกเรียบร้อยหนังเราไว้ทอดครับ
ลองชิมดูลองชิมดูค่ะ
ไม่ได้ทิ้งหนังเอาไว้ทอด
โอ้ปลาตะเพียนเขามีไข่ปลาพร้อม
อ๋อ
เดี๋ยวขอชิมดูก่อน
เป็นยังไง
ร่อย
ร้อย
ร่อย
ร้อยแล้ว
ร่อยเหรอ
ไอ้ ร้อยเป้
ร่อยเพ่
ร้อยเป้ไม่ต้องโอน
อ้าวลองชิมดูค่ะ
thank you thank you
เอาจริงแล้วค่ะ มาด้วยค่ะเด้อลุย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 
ลุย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 บัตรเนี่ย
ได้เวลาหิวแล้ว
คลุกข้าวร้อนๆนะไก่นุ่มๆกลิ่นตะไคร้อ่อนๆแล้วก็เผ็ดนิดๆ
อืม กินได้ติดตะไคร้ไปด้วย อืม อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง โอ้อื่นมาทันเลย
อืม
อร่อยจริงอร่อยจริง กินง่าย ไก่นุ่มมาก
ง่ายไม่ต้องแทะ
เอาผักมั้ย
ได้แล้ว
ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไปนิดเราก็ซดน้ำ
อืม
ลื่นคอ
ต้องมีซดน้ำมันถึงอร่อย
เจริญอาหารอีกแล้วค่ะ
ไก่นี่ถ้าเราสับเป็นทั้งกระดูกนะกระดูกมันจะชอบแตกไง
แบบนี้ก็สะดวกนะกินง่าย
อืม
กินง่ายอยู่ง่าย
ติดตะไคร้หอมๆไปอร่อย
ใช่ใช่หอมอำลำ ไปอ่ะมีไข่ปลาด้วยเอาไข่ปลาไหมเอา
โอ้มีแบ่งไข่ปลาด้วย
ใช่แบ่งไข่ปลาของแซ่บต้องแบ่งกัน อร่อยอร่อย อายาลังกาอายาลังกา เออกินไปกินมาก็เริ่มมีความเผ็ดนิดๆความเผ็ดเริ่มขึ้นเริ่มจากเผ็ด
อืม เผ็ดร้อนร้อนพริกไทย
นั่นดิ
มันร้อนพริกไทย มันจะออกแนวเผ็ดร้อน ขอแตงกับยอด นั่นหน่อย
นี่เหรอ
ไม่ใช่
ตอไหมคะสตอ
มา thank you ความเผ็ดเริ่มมา
ความเผ็ดเริ่มมาแล้วก็มาตัดกำลังด้วยความ จืดของปลา ร้อนๆบรรเทาความเผ็ดได้
เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
เอาเริ่มตอนแรกว่าเผ็ดนิดๆแต่กินไปกินมามันเร่งร้อนความร้อนด้วยพริกไทยมันก็เลยยิ่งอร่อย
เติมครับเติม
นี่ก็คงที่เบิด
พริกไทยมันจะเผ็ด
เบิดจานเบิดซ้ำร้อนๆเจริญอาหารดีแท้
ร้อน แตงเกลียวแตงเกลียว
เจริญอาหารดีแท้ค่ะแบบเนี้ย
เจอพริกไทยเข้าไปเลย
แซ่บอีดีนะแซ่บแซ่บ
อิ่มแล้วแลบ อิ่มแล้วเรียบร้อย <laughs> อิ่มหลายเกือบหมดแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องแบบอีหลีบ่ได้ตั๋วเด้อค่ะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะสูตรเนี่ยแซ่บแซ่บ
โอ้โห เกือบหมด เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะฝากกดถูกใจให้นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอันยอง